ท่านครับพบกันอีกครั้งในรายการเจาะประเด็นในเรื่องการเมืองที่ฮอตฮอตในเรื่องการเมืองที่กำลังร้อนแรงพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้กล่าวหารัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกูลว่าไปจัดทำ MOA เพื่อประโยชน์ทางการเมืองทำให้การเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีไม่ชอบด้วยนิติรัฐเข้าข่ายครอบงำทางการเมือง แล้วก็อ้างมาตรา 114 เรื่องการครอบงำทางการเมืองและในเขตกันก็อ้างพระราชบัญญัติว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 28 29 46 คำร้อง ยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อ ให้วินิจฉัยมาตราที่อ้างอิงท่านครับมาตรา 114 บอกว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาถือเป็นผู้แทนของปวงชนย่อมไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอานัตมอบหมายหรือครอบงำใดๆต้องปฏิบัติหน้าที่เป็นความซื่อสัตย์สุจริตนี่อ้าง 114 ท่านครับในขณะเดียวกัน พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย พรรคการเมืองมีระบุถึงการครอบงำ พรรคการเมืองเป็นสิ่งที่ไม่พึงกระทำก็บอก MOA เข้าข่ายขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 28 29 และ 46 ของกฎหมายนั่นคือสิ่งที่เขากล่าวหา แล้วก็ในขณะเดียวกันพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองปี 60 มาตรา 28 29 46 นี่นะ เรื่องการครอบงำพรรคการเมืองการกระทำอันไม่เป็นอิสระของพรรคการเมืองและบทลงโทษเขียนไว้มาตรา 28 พรรคการเมืองต้องดำเนินกิจกรรมทางการเมืองด้วยความเป็นอิสระไม่อยู่ภายใต้การครอบงำหรือควบคุมจากบุคคลใดที่ไม่ใช่สมาชิกพรรคการเมืองนั้น ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม ท่านครับแต่ทีนี้มาตรา 29 ห้ามไม่ให้พรรคการเมืองยินยอมหรือกระทำการใดๆอันเป็นการให้บุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกของพรรคการเมืองนั้นชี้ครอบงำพรรคการเมืองนั้นแม้โดยทางตรงทางอ้อม สาระสำคัญ ย้ำพรรคการเมืองต้องไม่ถูกครอบงำ แม้จะสมัครใจหรือไม่ก็ตามก็เป็นเหตุที่เขาอ้าง หมายความว่าผู้ร้องเนี่ยในมาตรา 46 ถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรา 28 29 เสนอให้กกต.ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ยุบพรรคการเมืองนั้น ประเด็นที่ผมจะต้องพูดกับท่าน นั่นข้อกล่าวหาถ้าเรายอมรับอำนาจประชาชนตามมาตรา 3 ที่บัญญัติว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาล พอกระบวนการที่ประชาชนเลือกพระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งประธานรัฐสภาตามความกราบบังคมทูลของเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ต่อจากนั้นนายกรัฐมนตรี ต่อจากนั้น ฝ่ายตุลาการประธานศาลฎีกา ขั้นตอนกระบวนการที่ท่านทั้งหลายเห็นเนี่ย ประธานสภาผู้แทนราษฎร ได้นัด ประชุม มีวาระการประชุมให้เลือกให้ความเห็นชอบตามรัฐธรรมนูญมาตรา 159 มีวาระการประชุมเรียบร้อยนั่นหมายความว่าใน 159 อย่างย่อครับให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาให้ความเห็นชอบคนที่มีบัญชีรายชื่ออยู่ตามมาตรา 88 หลังจากพิจารณาเสร็จแล้ว ท่านครับก็นำกราบบังคมทูลในมาตรา 158 บอกว่าพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีไม่เกิน 35 คนเป็นคณะรัฐมนตรีมีหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินร่วมกัน แล้วก็รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีต้องแต่งตั้งจากบุคคล ซึ่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบตามมาตรา 159 ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ ถ้ากระบวนการได้มาซึ่งนายกเนี่ยนะตาม 158 มาตรา 88 160 รัฐธรรมนูญท่านลองไปดู กระบวนการที่ผ่านมาถ้าเรายอมรับอำนาจประชาชนเนี่ยจะชอบด้วยกฎหมายโดยความเห็นผมแม้จะยื่นไปก็ตามท่านครับ เมื่อการดำเนินการชอบด้วยกฎหมายศาลรัฐธรรมนูญมี2อย่างก็คือ1สั่งไม่รับคำร้องหรือในกรณีถ้ารับ คำตอบก็คือเมื่อวิจัยในศาลรัฐธรรมนูญจะวิจัยว่าการดำเนินการกระบวนการดังกล่าวนั้นชอบด้วยกฎหมายโดยสรุปโดยความเห็นผม การดำเนินการของฝ่ายนิติบัญญัติ ชอบด้วยกฎหมายทุกประการ ผมฟันธงไว้อย่างนี้ครับด้วยความขอบคุณ